สวัสดีครับผมมื้อนี้จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวอำผู้บ่าวเลี้ยงหน่อยอิสานบ้านโคกน้อยคือเก่าพี่น้อง สิพาพี่น้องมาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้ นี่ครับ มีปลูกถั่วไว้พี่น้อง ถ้าอยากกินมาเก็บโลดนะครับเด้อ พิกัดนาพ่อใหญ่ออด พาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เราสิไป แล้วว่าจะพาไปเบิ่งปลาเราวะ เราเลี้ยงปลาไว้พี่น้อง โอ้ เราเปลี่ยนน้ำออก บกหมดแล้วตอนนี้น้ำ ครับ ฮังต่อครับพี่น้อง ฮังต่อมันห่างอะ เห็นไหมพี่น้อง มันมืดย้อนแสง
ก็มีดอกหนึ่งบ่ถึงยา
เพิ่นว่าเป็นหยังเนาะ เห็ดปวก อ้าว พี่น้อง เห็ดปวก <laughs> เอาปอกเห็ดปวกครับพี่น้อง
คนสูบยาจังไดจะเกิด
เห็ดปวกหยังนี่ เห็ดปวกฟ้าน เห็ดปวกแดงพี่น้อง เก็บ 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 อ้าว เห็ดปวกคือมาเกิดอยู่นี่
ตัวนั้นนี่
เอ๊ะ
ตัวนั้นมันเกิดใหม่นะ
เปิดเบิ่งเห็ดปวก โอ้ นี่ครับ เห็ดปวก เห็ดปวกฟางครับพี่น้อง แต่ว่าแถวนี้กินบ่ได้พี่น้อง เห็ดปวกเกิดเก็บบ่ได้
รถยามกิน
<laughs> หมดยามกินเลยพี่น้อง หมดยามกิน ปลานี่บ่ได้เลี้ยงไว้ให้กินนะพี่น้อง เลี้ยงไว้ให้คนรัก
ไปได้ก็มาเอา
ใครอยากได้ก็มาเอาพี่น้อง เลี้ยงปลาหยังนี่
ปลาเข็งปลาไอ้เทโพปลา
ปลาเทโพกับปลาเข็ง ปลาเทโพมันเป็นตัวจั่งใดบ่เคยเห็น
ปลาเอียงปลาจระเม็ด
โอ้ จระเม็ด รู้จักอยู่ปลาจระเม็ด ปลากลางหลายๆตัวนี้
เทโพบ่จักสิ
บ่
ปลานี่เบิด
มันใหญ่แล้วบ่นี่ เลี้ยงโดนแล้วบ่นี่
เมื่อตัวใหญ่อยู่นี่มันก็อยากกิน
<laughs>
เสือยังบ่มากิน ว่ามันบ่มา มื้อเช้าเขาอาหารก็สองมื้อ
อืม
ประมาณนั้น
หมูสอดประเทศโพนเนาะ
นี่ครับวิธีชาวบ้านครับเลี้ยงไว้เลี้ยงปลากับไว้ถ้ากินยามแลงพี่น้อง น้ำแก้วขาวกับมาหาเอาอยู่นี่นะครับไปกิน ไม่ต้องไปหาไกลครับไม่ต้องไปซื้อเขา
หาก็บ่ได้ค่ามีแต่เหอะหลายๆ <laughs> หกหลายคำสาก็ได้
ในผ่านมองว่าหาก็เอาหาก็สิกินบ่ได้มีแต่ขี้เหอะเพิ่นว่ามีแต่งาไม้
ใส่หม้องก็บ่ได้มีแต่ไม้ถือ
มีแต่ไม้ต้องซิดเบ็ดเอาอย่างเดียวกะคันดวงดีก็ได้กินถ้าดวงบ่ดีก็บ่ได้กินพี่น้อง ปลาตาบอดนั่นเองจะมากินเบ็ดเนาะ
โอ้ย
<laughs> คลิปนี้ไม่มีอย่างไรพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาซื้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อไหนมาลงปลานี่ก็สิ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกเที่ยนึงพี่น้องว่าปลาตัวใหญ่บ่ ผ่านมองมันก็สินำทีมคือเก่าครับนี่
มิดบ่มี
ครับฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
ที่ตัวใหญ่มันบ่เห็น
สิทาให้พี่น้องเบิ่งตัวใหญ่เพิ่นก็บ่มาครับเพิ่นใช้พยานกล้อง ตัวอยู่ประมาณ6 โลบ่ 6-7 โล น้ำเลิกบ่นี่
มีส่วนหัวมัน
โอ้สามหัว ครับ
ออกมาก่อน
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังไรพี่น้องพาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับ บ่มีหยังเป็นพิเศษครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิ
มาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ โอ้
ก่อนบ่
ครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอามนำเลยครับเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้บ่าวอามเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
ตายเล่นหลายอันนั้นเป็นกระลงยังลง